สบายดีพี่น้องกับสบายดีและสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนสมองสู่บอน วันนี้ยินดีหับชมสองของแม่ต้าพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่เคารพและฮักแพง แม่ต้าเขาคั่วสิแกงหน่อไม้ใส่เห็ดหูหนูพี่น้อง ใส่หมักบวบ แล้วก็ใส่ผัก ขาสะอมใส่จุดจี่ ทั้งสะอมทั้งงานผักขะแยงอ่อนทั้งงานผักขะแยะบู๊ซัมซิตี้กัน แต่ของแสบเขากันอำลำเลย เอามามาพี่น้องมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
กำลังขุดบักบวบ
ลวกก็แหลกลงแล้วสิลงเขาเบื่อ มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อาหารประจำบ้านเฮาอันนี้ อาหารหลัก แล้วสิกินหยังกับหมกแกงหน่อไม้ หมกแกงหน่อไม้บ่มีแนวกินเลยพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาน่ะ ไปหาหยังกินแหละ นี่คือ จุดจี่ จุดจี่เห็ดหูหนูหมักบวบเอ้า เครื่องปรุงครบสุดเลย
สิแต่บ่มีบักอึ
เชื่อแต่บ่มีบักอื้อ ยามนี้มันบ่อยากมีแต่บักอื้อ บักคือยามนั้นเลย ปลูกก่อน ปลูกก่อนจะกินน้ำล้างกำลังออกคัน มันสิเป็น อือหือมาได้พี่น้อง ต้องดังหวนหวนเลยเด้อ
แม่ขยับออก
เออยับออกยันยันมันนั่น ต้องดังหวนหวนเลยเด้ออันนี้ของขาดบ่ได้พี่น้อง ผักขะแยะ
ผักสะอม
สะอม
ยังอ่ะ
ผักล้วนๆเลยบาด ตามลงน้ำหลังบาด มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้อง แซ่บแน่นอน มาแซ่บเนี่ยบ่มีแม่นแล้ววะ เครื่องปรุงครบสุดนั่น <coughs> โอ้แซ่บ สุดยอดครับ สะอมอ่อนๆผักขะแยะผักขะแยงโอ้ย ลงทีเดียว ทะลุจอมาเลย ทะลุจอมาเลยมาเด้อคุณป้ามาเด้อมาเด้อแกงหน่อไม้ยั่วๆอีกเลยเด้อ ใส่ผักขะแยะใส่ผักสะอม
อืมหอม
หอมขึ้นมาแล้วว่ะสันน้องเนตรว่ะ กำลังเตะดังขึ้นมาแล้ว
หอมผักกะแยะหอมผักอันชะอม
พี่น้อง
จ้างรสชาติ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินเลยทั้งนี้ ยายว่าแกงไว้ใส่ดอกกระเจียวปะทะแกงหน่อไม้
เฮ้ยพี่น้อง
แกงไว้ใส่ดอกกระเจียวแซ่บ
นะ
คุ้มอำลำบ่ โอ้ คุ้มอำลำไว้เนาะ เอาแกงหมูสับ
แล้วบ่จูนเอาแกงแล้วบ่ได้พาหัว เพื่อน
แกงผ่าพึ่งมันบอกคมไปอยู่ซ้ายเจ้าอ่ะ มันก็คมหน่อยแล้วเจ้าอีแม่
ผมพอดี
บอกคมบ่ เอาไปกินคนไหนสุก นี่มามามานี่ มาได้เดินมาได้ครับ
อืมเอาให้ป่ะ ที่วานจังหน่อยบัว
เอา ดอกกระเจียวหน่อย
กินหนู
แล้วทำแบบนี้หรอก ดอกกระเจียว
บ้านมันทำด้วยเลย
นี่บอก
จะเต่ามือ
พาไปพุทธไง ลองมือพาไปซับ ไปบูจับร้อยมันก็บูจับ
นอนนอน ตอนนั้น นอนจอไปหาหน่อใหม่ให้ทางต่อ นอนในบัน ข้างหัวตอนนี้ข้างหัว
ไปดิไปลูก โอ้ไปเถอะ มีร้องหิบ่เนี่ย
วะลงลงไปห่างครึ่งเหมือนพระ
เล็บหูเนาะมันหูถูกดิ
เดินต่อครับผมขึ้นเหมือนพระ
ไปหลอกเสียงถอยบ้าโน่ก็ไปก็มาหมองเก้า
ขึ้นเหมือนพระแห้งแป้นไม่ได้หรอ มันขึ้นยับ แล้วอันย้อนเดินไหนลงไปอ่ะ
ไม่จอกน้องกับ
ออกไป
นั่นนั่น
ออกไปใส่แคมขึ้นหนังผ้า
ก็ได้มียาคู่เลยต้นแต่พระ
อืม
ฮะ
มันจะเป็นบ้านคนเนาะ
เอาไว้ก็เจ้าผู้อยู่หน้าก็เจ้าก็อยู่
ไปยุ่มอยู่ไปยัง
นี่พาม นี่
โอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยจะกินแกงไม้ของเขา
นี่
เอาชุดก่อนขึ้นก่อน ตามสูตรแล้วแกงแล้วมันอย่างผม
อ่ะ
แม่ครูให้แม่นี่ให้แม่นะ
เออเรียกขอบคุณครับ
ข้าวเจ้าแกงหมูมีตอนกินหมุน
จากคุณ จากได้ดอกกระเจียว
เอาหน้าหน้าลูก
หัวโป่ง
เอาหน้าคู่แม่
เออแม่นแม่นแม่น
กูแม่นี่
ดอกกระเจียวไว้เนี่ยมาจะใส่แล้วว่ะ แดงครับ
เพราะ
อืมอืม อืม
เอ้ยกินดีๆน้ำพอนะ
มันไม่เหมาะมันไม่น้ำกิน ไปทางนั้นทางนั้นอะไรกินน้ำก่อน
เอาข้าง เอาข้างไทยนะ เอาข้างไทย ฮะ
น้ำมาบางโกะ
ข้างข้อ
ดอกที่ท้ายแหละดอกกระเจียวไปเลย
กับมันนี่กูมันนี่กูมัน
เออ
แกงแต่เก่า
แม่ใครเขา
ใส่มันนะ เพราะมันทำปูมือ
นี่
ผ่านผ่าน
มัน มันเห็นนะ
มันอย่างนี้มัน
นะ
มันหมก
มา
เอาเอา
ไม่กินแล้ว
มาไหม กินเลย
นี่เถอะลูก แกหรือไม่เนี่ยป้าเราไม่เลาะหา
ยังเพิ่ม
มันหวานโป่ง มันบอกอ่ะลืมมันแดดแมว แล้วมาพุกเลย
อืม
น้ำกระพุก
เออ
โอ้เอาพวกก็ใช้กันดำเนาะมันน่ะ
มาห้องเขา
เยอะมันเป็นเครื่องกับพุกมันละลาย
มันก็
อืม
เลือดเยอะ
แกงใส่ยังไงใส่ขี้ใส่ขี้
แม่นี่
กบกบ
อืม
แม่นี่มาเนี่ยนะ
กินเลย
แนวมันน่ะใส่อึ่ง
อืม แม่หนีได้
มันมีอื่นสิ
มาให้
เพราะหนี
พ่อไทย
อ่ะขวดหนี
มาจะเลย
จิตจิต
มาจากไหนล่ะ
จิตไทย
อะไรเห็นไหม
ติดนิดไม่เม็ด มาตัวนั้นอะไรใส่ มากระทุนใส่
ให้แม่หก ให้แม่หก
พ่อไทย
เพราะหนี
แม่ไทย
นี่บอกกิน
จะบอกไม่งดเลย
อืม
กินไม่งดเลย
ก็มองเห็นจะมาจากฝันเกิดต้องเพื่อน มาไหลกินเฉยกันไม่ลูกอ่อนอยู่ในตลาดเป็นตลาด
งม ลูกรั่วมากินไก่นะอันนี้
มันเขาบ่มีไก่
มันกินได้แล้วก็เอาไห่
เขาบ่มีไก่เขาก็มาแล้ว
กูไม่มีฮนะ
เขาก็อยู่หน้า
กูฮนะ
หน้าบ่มีเสื้อมีหยัง เลี้ยงธรรมชาติ มันยังก็ยังบ่ยังแล้วแต่มัน
อือหือขอจับเอง นี่ไปไงกูมา อืม
กินบ่หูคุณหนูน่ะ อ้าวนี่หูคุณชาย
คุณหมอคุณใช่
อืมนี่หูคุณหนู
อืมดูดิลูกเบียก
อันนี้หูคุณยายมันเฒ่า
มันไม่เรียก อืม
หน่วยหนึ่ง
อืม
เอามา
อืมมามามา
พอแล้ว
เจ็บดังดัง
ทั้งห่อนทั้งเป่า
พักคือผ้าให้ก็คือบ่กินวะ
ยัง
ให้หนูยาย
มันพวกห่อนพ่อนพวกเมากันเลย
เออให้หนูหนู
สอง
กินแล้ว แซ่บๆให้กินเล็กหน่อย
นิ้วข้าวต้มไข่อันนี้นะ ต้มใส่ถุงยาง มันบ่แตก
อยากให้เขา
แต่คือเก่าอันนี้
ทำมันเหงา
มาใหม่เนี่ยมั่มก็
สอง
เดี๋ยวก็ดูสมุนผักเนาะ
หืม
หวานหวาน
บ่แม่นแนวบ่แม่นแนว
เอาไปอยู่บ่ง่ายบ่อุ่นบ่
เราทำแม่แกล้งโอ้ยแกล้งมาเถอะอึ้ง อึ้งในเก้าเนี่ยฝนตกขอนแจ้งยามกลางเว้นไปหายิงเนี่ยหาจับเอาเลยละ
อืม
ห้องสนั่น
ไม่ไหวจะสิมันอึด
จุ่มขอนยับแก้เสือขอเอา ไปหายิงผัดไปพอเอือห้อง
เราข้าวตะกี้มันแม่นข้าวก็เหมือนหาอื่นสิห้องเนี้ย
อยู่บนมือบนเวน
ออกมาหน้า ออกมาหน้าว่างทำหัวยังด่าง
หางมอโล ตะกี้
ขึ้นมาห้อง จอดจอดหาจับเอาเลยละ
งมเอาโลแล้วแถวน้ำตื้น แถวตะพังมันน่ะ
ขอใจเสือเมื่อละบาท
มันอยากขึ้นตะพัง
เพราะว่าสมัยนั้นมันอึด
หางมเอา
ข้าวคือมื้อเนาะลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสุขุสุขคน